สวัสดีครับ ผมกบนาครับ หลายคนนะครับที่ว่ารอลุ้นเลขของสูตรพ่อ40ปีอยู่นะครับ มื้อนี้ก็เกือบมื้อสุดท้ายแล้วผมก็ลืมครับ ลืมแทบจะทุกงวดเลย ลืมคำนวณเลขของพ่อเรา ซึ่งผมคำนวณวาง ก่อนสิ เช้ามื้อนี้ ผมก็ได้โทรถามเราอีกรอบนึงว่ามันตรงกันบ่ ตรงกันครับแล้วก็มีเลขที่เรามัก ที่สุดพร้อม เลขล่าง เดี๋ยวงวดวันที่1สิงหาคม65เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าเลขสูตรพ่อคำนวณเนี่ยงวดนี้ว่าจะเข้าอีกบ่ ผมบอกไว้ก่อนครับว่า งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้เลขสูตรเรา มันบ่เข้าเนาะ มันไปเข้าเลขที่ว่าเรามักครับ เดี๋ยวงวดนี้ครับเพิ่นบอกว่าบ่แน่นะก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ อาจจะไม่แน่เพราะว่าสังเกตเบิ่งครับถ้าบ่เข้าเนี่ยมันจะบ่เข้างวดนึงแล้วก็มันจะเว้น งวดที่แล้วบ่เข้างวดนี้เราบอกว่า มันก็บ่แน่เหมือนกัน อาจจะ ออกก็ได้ครับ แต่ว่างวดนี้เราบอกว่าเรามั่นใจเลขมักเรา เลขเรามักครับงวดนี้ เดี๋ยวมาคิดคำนวณพร้อมๆกันครับว่าเลขที่ว่า ทุกคนรอลุ้นจะเป็นเลขตัวใด ผมก็นำเสนอให้ทุกคนเบิ่งไว้เพื่อเปรียบเทียบด้วยครับถ้าหากว่าบ่มักก็บ่เป็นหยังเปรียบเทียบไว้เอา ไว้เพื่อเป็นแนวทางครับ เป็นเลขตรงใจเฮาก็ลองพิจารณาเบิ่งแต่ผมคิดว่าน่าจะตรงกับเลขหลายๆหม่องอยู่ เลขที่ว่าคำนวณงวดนี้ตรงกับหลายๆเจ้าหลายๆทีเลยแหละครับ เดี๋ยวผมจะคิดเลขคำนวณของสูตรพ่อ40ปีให้ทุกคนเบิ่งแล้วกันครับเดี๋ยวมันจะสา ผมบอกเลยครับว่างวดนี้ อันที่เรียบร้อยแล้วเลขเรา แต่กับโบแน่ครับ อันอาจจะออกก็ได้ บางคนนะครับเบิ่งสูตรคำนวณที่ว่าผมเฮ็ดเนี่ยอาจจะเฮ็ดบ่เป็นคือผม แต่ ผมบอกไว้ก่อนครับว่าบางเทื่อ มันตัดคนละแบบเพราะว่า มันเป็นเลขคนละช่องสินะ และก็ที่สำคัญหนึ่งครับเวลาคิดเลขสูตรพ่อ40ปีนี่จะต้องเอาเลข3ตัวบนครับมาคิด บ่แม่นว่าเลขเราให้เรามันถือได้ คืองวดนี้ต้องเอา405ครับมาตั้ง เลขออกตัวใด3ตัวท้ายต้องเอา3ตัวท้ายมาตั้งครับ ก็เลยว่า เอ้า เลขเราบ่เข้าคือได้3ตัวตรงหมายถึงว่าต้องเอา3ตัว ท้ายครับ มาเป็นการคิด เพื่อที่จะมาคำนวณนะครับหลายๆคนเพิ่งก็พอเข้าใจอยู่หลายๆคนเพิ่งเข้ามาติดตามว่าสูตรพอคำนวณงวดก่อนให้บ่ตรงงวดนี้คือได้405จริงๆแล้วงวดที่แล้วไม่เข้าครับแต่ต้องเอาเลข3ตัว ท้าย3ตัวบนนั่นแหละครับมาคิดคำนวณมันถึงจะได้งวดถัดมา เดี๋ยวงวดนี้ มาเบิ่งครับว่าผมจะคำนวณในเลขตัวใดสูตรพ่อ40ปี ผมขออธิบายให้ทุกคนฟังอีกรอบหนึ่ง405เนี่ยเลขของเรางวดที่แล้วบ่ได้เข้าแต่ว่าต้องเอาเลขตัวนี้คือมาตั้งเพื่อคำนวณหาเลขของงวดวันที่1สิงหาคม65นะครับ เดี๋ยวผมลืมเขียนวันที่ 1นะครับ65มาโอเคครับเดี๋ยวมาเบิ่งพร้อมๆกันครับ เริ่มต้นครับเอา405ตั้ง แล้วก็เขียนไล่มาเลยครับจนฮอด6ตัว ครับฮอด6ตัวครับนี่เห็นบ่ แล้วก็เริ่มตัดนะครับเนาะ เดี๋ยว อีกรอบนึง4 5 6 7 8 9 6ตัว0กันไล่ขึ้นมา1 2 3 4 5 5 6 7 8 9 10แถวละ6ตัวนะครับนี่ เริ่มตัดพร้อมกันครับ เริ่มตัดคือ3ตัวหน้านี่คือเขาต้องตัดออกครับ405ตัวใดที่ว่าเลขเหมือนกันกับตัวนี้เขาตัดออกเลยครับนี่ มี5มี4มี5มี0นี่ครับเลขเขาตัดออกเลยนี่ เลขที่ตัดออกที่เหลือเนี่ยนะครับคือที่เขาต้องมาคิดว่ามันจะเลขมันจะออกตัวนี้เนี่ยสังเกตครับ ตัวนี้ตัดมา2แล้ว ตัดมา2แล้วตัดออกอีกเลยตัวหนึ่ง นี่ครับ มันจะเหลือ3ตัว แสดงว่าแถวนี้ครับนี่มันจะเหลือ3ตัวพอดีครับนี่6 7 8อันนี้คือได้แล้วแถวหนึ่ง แถวที่2ครับมันเหลือ3ตัวพอดีเพราะว่าตัวนี้ตัดออกแล้ว นี่จะเหลือ3ตัวพอดีแถวที่2แถวสุดท้ายครับบัดนี้ แถวสุดท้ายมันเหลือ4ตัวตัดตัวใดบัดนี้ แถวสุดท้าย ตัวนี้ ตัดออกแล้ว ตัดตัวนี้ออกแล้วก็เลยตัดตัวนี้พร้อมครับ นี่ครับมันจะเหลือ7 8 9นี่นะครับมันจะได้2แถวมันจะได้เลข2แบบเด้ออันนี้ นี่อันนี้คือแบบที่1อันนี้แบบที่2นี่ เดี๋ยวผมจะเขียนตัวเลขให้ทุกคนเบิ่งครับ ถ้าถามว่าคือหลายโต้แท้ เพราะว่าเลขมันมี2แบบครับเพราะว่างวดนั่นมันออกแบบที่2แบบที่1ครับคือแนวนอนจะได้3หางนะครับ6 7 8แล้วกัน1 2 3แล้วก็7 8 9ครับ จริงๆแล้วตัวนี้กับตัวนี้ใกล้เคียงกันนะครับแตกต่างแค่6กับ9แบบที่2ครับบัดนี้แบบที่2คือแนวตั้ง จะได้6 2 7ครับ แล้วก็7 3 8
มันติด7เนาะ
สังเกตครับ ทุกหางมี7หมดเลย มี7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 ตัวนี้ หรือว่ามันเป็น7บ่นี่7 2 3ผมพยายามถามเราครับว่าพ่อ แล้วเลข3โต้นี่ หาหางนี่พอมักตัวใดใหม่สุด เราก็ตอบบ่ได้ครับแต่ถ้าหากว่าผู้ใดมักตัวใดก็ค่อยซื้อเราบอกเราก็ตอบบ่ได้สินะว่ามันสิมาตัวใดสิครับ แล้วก็เลขมักด้วยครับนี่คำว่าเลขมักนี่คือบ่แม่นเลขมักผมใดคือมักเลขมักของพ่อ40ปี สูตรพ่อ40ปีนี่เลขมักคือเลขล่างครับ เลขลักมักเด้อนี่ แสดงว่างวดนี้ถือแท้ครับ นี่คือเลขมักเราเด้อนี่เราให้มา3หางครับหางแรกคือ20หางที่2ครับ80หางที่3ครับ90แต่ตัวนี้คือเรามักเราบอกว่า มักแห้ง นี่ครับ ของงวดวันที่1สิงหาคม65ครับนี่คือเลขสูตรพ่อ40ปีนะครับนี่ ถ้าหากว่าผู้ใดมักเลขหางใดก็ลองพิจารณาครับ ผมก็ลองคิดสูตรตามที่ว่าพ่อเราบอกมา ซึ่ง คิดได้ตรงกันครับแล้วก็เลขมักของเราก็มี3หางแค่นี้ครับ แต่ว่าเลขตัวนี้ครับนี่1 2 3เนี่ย เป็นเลขที่ว่าผมมักเลยนี่1 2 3หรือ7 2 3ครับนี่เลขที่ผมมัก แล้วก็ตัวนี้นี่6 2 7นี่หลายหม่องเลยนี่มีตัวนี้ ผมก็ย้ำกับเรานะว่ามีเลขที่ว่าพอมักบอมันเป็นตาออกบอ เลข3ตัวเนี่ยเราก็ว่าแล้วแต่โชคเราว่า พอมันเป็นแค่สูตรคำนวณแต่เลขที่เรามักนี่ครับ20 80 90เนี่ยอันนี้คือเรามักแห้ง ส่วนตัวที่ว่าพ่อเราชอบครับ สำหรับ สูตรนี่ ผู้ใดเบิ่งแล้ว ถ้าบ่เข้าใจก็ลองไป หัดตัดก็ได้ครับลองไปตัดเบิ่งก็ได้ เพราะว่าบางเทื่อมันก็ตัดยากพอสมควรครับผมก็เลย ต้องรอพอแล้ว confirm อีกรอบนึงว่าตรงกันบ่ เลข3ตัวมี5หาง ถ้าว่าหากว่าผู้ใดมักเลขหางใดก็ค่อยไปพิจารณาครับ บ่แน่มันอาจจะออก3ตัวโต๊ดหรือ3ตัวตรงก็ได้ แต่ว่านี่เลขล่างนี่เราบอก3หางมานี่ผมมักอยู่ติด0นี่ครับ สูตรพ่อคำนวณนะครับเดี๋ยวนี้ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ เพื่อให้ทุกคนได้เป็นแนวทางครับ นำเสนอให้ทุกคนได้ไปใส่ เพื่อเปรียบเทียบเนาะครับเนาะ เลข เขาบ่เขากับบ่ฮู้ได้ครับ แต่ว่าที่ผ่านมา4งวด เข้า3งวดแต่งวดที่ผ่านมามื้อกี้บ่เข้าครับ แต่งวดนี้บ่แน่เด้อนี่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆหมานๆครับผมงวดวันที่1สิงหาคม65ถือเลขถูกหวยกับเลขสูตรพ่อ40ปีทุกๆคนครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ